ง อย่างนี้เป็นต้นพระองค์ไม่มีค่ะ คำว่าคุ้มครองแล้ว ชื่อว่าคุ้มครองวาจา เพราะมีวจีสมาจารบริสุทธิ์ดี เพราะไม่มีการเล่น โดยไม่มีวาจาไร้ประโยชน์เป็นต้น ไม่ว่าทางกายหรือทางวาจาของพระองค์นั้น ไม่มีสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์อีกแล้วนะคะ ดับหมดแล้วที่เป็นสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์ จะมีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงนั้น ถ้าเกินเลยกว่าที่บุคคลจะรู้ได้ พระองค์จะไม่แสดงค่ะ เพราะฉะนั้นนี้จึงเหมาะแก่บุคคลที่จะตรัสรู้ได้ พระองค์จึงทรงแสดงไว้เพื่อพวกเรานะคะ และพระองค์นั้นมีพระมหากรุณาโดยยิ่งจริงๆ แสดงซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ถ้า เอาคำพูด พระดำรัสที่ทรงตรัสนะคะ มาตีพิมพ์ทั้งหมดนี้ ไม่ทราบว่าจะต้องขนกันเท่าไหร่ ด้วยรถ10ล้อกี่คัน แต่นี้ สิ่งที่ซ้ำไม่ได้เอามาแสดงนะคะ มีมากมาย เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ชัดว่าความกรุณาของพระองค์นี้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ ในพระพุทธเจ้าที่มีการแสดงที่ ขยายความน้อย เนื่องจากว่า พระสาวกในพระพุทธเจ้าเหล่านั้นมีปัญญามากมายอลังการ พอฟังไม่ทันต้องขยายอะไรมากมายนะคะ ก็ตรัสรู้ได้ ก็เลยทำให้ศาสนานี้หมดไปเร็วค่ะ แต่พระพุทธเจ้าของเรา ท่านนั้นได้ทรงแสดงไว้มากมายขยายความ จึงเป็นเหตุที่ให้พระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นมีอายุยืนนะคะ ถ้าเราลองเอา100ปีมาหาร ขณะนี้ ปีพ.ศ.เท่าไหร่นะคะ 2564 ก็คืออย่างน้อย 26 รุ่นเข้าไปแล้ว ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามีบุญมากนะคะที่มาเกิดในศาสนาของพระองค์ เพราะน้อยนักนะคะที่จะมีพระพุทธเจ้ามาเกิดในยุคที่บุคคลมีอายุ100 ปี ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเกิดในยุคนี้จึงยังมีโอกาสที่ได้ศึกษาพระสัทธรรมอยู่ค่ะ แล้วก็พระธรรมของพระองค์นั้น พระองค์ได้พยายามขยายแล้วขยายอีก จึงสามารถดำรงมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ มีอินทรีย์สำรวมแล้วได้แก่ ชื่อว่ามีอินทรีย์สำรวมแล้วด้วยการประกอบฤทธิ์อันเป็นของพระอริยะ เพราะมีมโนสมาจารบริสุทธิ์ด้วยดี และด้วยอำนาจมนินทรีย์ เพราะมีความวางเฉยในการไม่ขวนขวายและการไม่พิจารณา ก็คือในเรื่องของความเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดแล้วนะคะ คำว่าผู้ประเสริฐแล้ว ความว่าชื่อว่าผู้ประเสริฐเพราะเหตุเหล่านี้คือ การไม่สู่อำนาจฉันทาคติ เป็นต้นนะคะ โมหคตินะคะ โทสคตินะคะ ภยาคติเหล่านี้เป็นต้นนะคะ กิเลสมีราคะเป็นต้นที่ละได้แล้วไม่กลับเกิดอีก คือไม่หวนกลับมา บาปแม้อะไรก็ไม่ทำแม้โดยประการทั้งปวง และไม่ไปสู่ภพใหม่ค่ะ นะคะ น่าเลื่อมใสในที่นี้ท่านแสดงถึงความสำคัญของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยรูปกาย ด้วยคำว่าควรเลื่อมใส แสดงถึงความสำคัญของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยธรรมกาย ด้วยคำว่ามีอินทรีย์อันสงบ แสดงความสำคัญของพระคุณที่เหลือ ด้วยคำว่าสันตินทริยังนั้น พึงทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศการถือประมาณของเหล่าสัตว์ในโลกสันนิวาตทั้งสิ้นว่ามีการถือประมาณ4พวกค่ะ คือในรูป ในเสียง ในพระธรรม และในความนุ่งห่มจีวรที่เศร้าหมองนะคะ นั้นหมายถึงบุคคลในโลกนี้จะมีความเลื่อมใสแตกต่างกันออกไปค่ะ และบุคคลใดเลื่อมใสด้วยเหตุใด ก็จะมีสิ่งนั้นปรากฏในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นบางท่านในกลุ่มของเรา ชอบมากคือนุ่งห่มจีวรเศร้าหมองค่ะ แต่บางท่านชอบมากคือพระรูปกาย เพราะฉะนั้นเวลาไปประเทศอินเดียก็อยากจะนั่งหรือยืนจ้องมองพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเมตตา นี้แค่องค์จำลองนะคะ ถ้าองค์จริงจะประมาณไหนก็ไม่ทราบค่ะ ก็พระพายะได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นอย่างนั้นกำลังเสด็จบนถนนร่าเริงยินดีว่า นานจริงหนอเราจึงได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีปีติ5ประการสัมผัสทั่วทั้งสรีระดวงตาเบิกกว้างไม่กระพริบด้วยปีติน้อมสรีระลงตั้งแต่จุดที่มองเห็น เห็นความเคารพหรือยังคะเห็นปุ๊บน้อมสรีระลง นะคะ อยู่ไกลแค่ไหนน้อมลงค่ะ จมลงท่ามกลางรัศมีแห่งพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดำอยู่ในพระรัศมีนั้นเข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ นวดฝันพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าจุมพิตอยู่กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์เถิดนี้ทำไมท่านบอกว่านานหนอเพราะท่านเหล่านี้จะระลึกได้ถึงการที่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆอย่างเช่นพระพุทธเจ้ากัสสปะ ท่านก็ ท่านเหล่านี้จะระลึกได้ หรือพระพุทธเจ้าที่ท่านได้รับการพยากรณ์ว่าจะมาเป็นพระสาวกที่ตรัสรู้เร็วนะคะเหมือนตอนที่พระสารีบุตรกล่าวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะหม่อมฉัน ได้เห็นครั้งแรกและครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนทูลาปรินิพพาน นะคะ ท่านกล่าวว่ามีข้อความละ ข้างหน้านะคะก็คือหมอบลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงกล้าวแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ขอพระสุคตโปรดแสดงธรรมที่จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์สิ้นกาลนานเถิดเราก็พูดอย่างนี้ได้นะคะ พูดกับพระไตรปิฎก ขอให้หม่อมฉันขอพระองค์ได้โปรดแสดงธรรมและเราก็เปิดพระไตรปิฎกอ่านเราก็ได้ ให้พระองค์แสดงธรรมให้แก่เราแล้วนะคะ โดยอ่านจากพระไตรปิฎกนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะขอมาอ่าน ตรงนี้เลยนะคะ ว่า ในเรื่องที่ ท่านพระพายะพูดว่าอันตรายแห่งชีวิตนะคะ ท่านพระพายะอยากจะกล่าวว่าการเป็นไปหรือไม่เป็นไปแห่งสิ่งอันทำอันตรายต่อชีวิต อันตรายแห่งชีวิต เพราะความตื่นเต้นจริงอย่างนั้น ชีวิตคือความเป็นไป เนื่องด้วยปัจจัยเป็นอันมาก และอันตรายต่อชีวิตนั้นมีอยู่มาก สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พึงรีบทำความเพียรในวันนี้ทีเดียว ใครเล่าจะรู้ความตายจะมาถึงในวันพรุ่ง เพราะว่าความผัดเพี้ยนด้วยมฤตยูอันมีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรากระตุ้นเตือนด้วยจิตโสมนัสนะคะ เวลาระลึกไม่ใช่ด้วยโทมนัส นะคะ ว่าใครจะรู้วันตายว่าพรุ่งนี้จะมาถึงเราหรือเปล่า เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชได้ การระลึกถึงมรณภัยเป็นเหตุของสุคตินะคะ และเป็นเหตุแห่งการ กุศลที่มีกำลังทาน อาศัยศีล สมถะวิปัสสนานี้เป็นกุศลที่มีกำลังกล้ามากนะคะ หากเราปรารถนาที่จะดำรงรักษา พุทธศาสนาเอาไว้ เราจะต้องศึกษาในสิกขาสามนี่แหละค่ะนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองในใจของเรา เพราะเราไม่สามารถจะไปกระตุ้นเตือนบุคคลอื่นได้ ก็สังเกตได้จากในครอบครัวของเราอะค่ะ บางทีก็อาจจะมีแค่เราคนเดียว หรืออาจจะมีน้องอีกสัก 2-3 คนก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งน้อยมาก เพราะฉะนั้นเรา ก็กระตุ้นเตือนตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ยังสิกขาสามให้เกิดขึ้นในตัวเรานะคะ นั่นแหละค่ะศาสนาจึงจะรุ่งเรือง ไม่ใช่ไปคิดให้คนอื่น เขาประพฤติในสิกขาสาม เพราะเราไม่ยิ่งใหญ่เท่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ นะคะ เราต้องคิดว่าเราคือใคร บางครั้งแม้ลูกเราเองเรายังเตือนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น เราทำตัวเราดีที่สุด เราเตือนตนดีที่สุดค่ะ ค่ะ ในลำดับต่อมานะคะ ที่จะกล่าวในตรงนี้ที่จะให้เห็นว่า ในภาษาที่ท่านใช้เนี่ยค่ะ ท่านใช้แล้วตีความหมายออกมาเป็นปรมัตถธรรมนะคะ ที่พระบรมศาสดาตรัสว่าพายะ เพราะเหตุนั้นแล นะคะ เธอพึงศึกษา ภาษาบาลีก็คือ สิกขิตพัง ความว่าพึงทำการศึกษาโดยสิกขาสาม มีอธิศีลสิกขา อธิจิตสิกขา และอธิปัญญาสิกขา ซึ่งท่านมีอธิจิตอยู่แล้วนะคะ ท่านได้มาแล้ว เพราะ ท่านสั่งสมบุญมามากมายค่ะ และ แม้ตอนสุดท้ายที่ว่าก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ ก็ได้สั่งสมบุญได้เจริญปัญญามามากมายด้วย เพราะฉะนั้นศีลของท่านก็บริบูรณ์ แล้วก็การเจริญสมถะของท่านก็เต็มที่มาก่อนที่จะมาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเวลาท่านฟังพระสัทธรรมจึงไม่มีนิวรณ์กลุ่มรุมค่ะ เมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็น นะคะ คำนี้ท่านใช้คำว่าทิเถทิฏฐมัตตัง นะคะ แล้วเห็นอย่างไร นะคะ ที่เอามาพูดตรงนี้เข้ากับเรื่องที่เรากำลังศึกษากันอยู่ค่ะ คำว่าสักว่าการเห็น เห็นอะไร ก็เห็นรูปารมณ์ก็คือสีนะคะ หรือท่านใช้ว่ารูปายตนะ แล้วเห็นด้วยอะไรล่ะ ใช่ไหมคะ เห็นด้วยอะไรคะ เห็นด้วยจักขุวิญญาณ ใช่ไหมคะ สีที่เราเห็น เห็นด้วยจักขุวิญญาณ เพราะฉะนั้นท่านก็อธิบายว่า เธอพึงศึกษาว่าจักขุวิญญาณ เห็นรูปในรูปเท่านั้น หาเห็นสภาพลักษณะ มีอนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะ และอนัตตลักษณะไม่ฉันใด รูปที่เหลือจักเป็นเพียงอันเราเห็นด้วยวิญญาณที่เป็นไปทางจักขุทวารนั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นจักขุทวารมีจิตอะไรบ้างคะ ที่เรียงไล่ตามลำดับไป เริ่มตั้งแต่อะไรคะ อตีตภวังค์ แล้วอะไรคะ ภวังคจรณะ ต่อด้วยอะไร ภวังคุปเฉทะ ใช่ไหมคะ แล้วต่อด้วยอะไรคะ ปัญจทวาร ใช่ไหมคะ แล้วต่อด้วยอะไรคะ อ้าว ต่อด้วยอะไร ตอบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะหลังไมค์ นะคะ นี้เราจะเห็นเลยวิถี นะคะขยายออกมา อตีตภวังภวังคจรณะภวังคุปเฉทะปัญจทวารถ้าทางจักขุก็เป็นจักขุวิญญาณถ้าทางหูก็เป็นโสตวิญญาณถ้าทางจมูกก็เป็นฆานวิญญาณ ถ้าทางลิ้นก็เป็นชิวหาวิญญาณถ้าทางกายก็เป็นกายวิญญาณแต่ตอนนี้เห็นสีก็ด้วยจักขุวิญญาณนะคะ ต่อด้วยจิตที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้คือสัมปติฉันนะนะคะ ต่อแล้วนะคะซึ่งเป็นอเหตุกะจิตนะคะแล้วต่อด้วยสันตีลนะนะคะสันตีลนะ และ ต่อด้วยอะไรคะ โวทัพพนะ ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวโยนิโสมนสิการหรืออโยนิโสมนสิการถ้าเราฝึกไว้ดีที่ว่าเห็นแล้วเราจะน้อมไปเพื่อให้เป็นศีลเป็นทาน สีที่เราเห็นจะน้อมไปเพื่อ เป็นทานกุศลเป็นศีลกุศลเป็นสมถะเป็นวิปัสสนาเหล่านี้เป็นต้นนั้นก็สามารถน้อมได้โดยมโนทวาราวัชนะจิตนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวทำกิจนะคะ แล้วต่อจากนั้นชวนะถ้ามีโยนิโสไว้ล่วงหน้าบ่อยๆน้อมบ่อยๆเนืองๆจึงจะเป็นไปในกุศล แต่ถ้าไม่ฝึกน้อมบ่อยๆเนืองๆแล้วนะคะจะไม่เป็นกุศลค่ะเพราะจะคุ้นชินกับอกุศลมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกุศลจิตนั้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องฝึกอย่างยิ่งค่ะเน้นแล้วเน้นอีกว่าต้องฝึกนะคะ ฝึกไม่ให้เป็นไปด้วยโลภะด้วยโทสะด้วยโมหะ อย่างไรหรือไม่ให้เป็นไปด้วยตัณหาด้วยมานะด้วยทิฏฐิอย่างไรก็ต้องเป็นไปในทานในศีลในสมถะในวิปัสสนานั่นแหละค่ะในศีลมีตั้ง4ประเภทใช่ไหมคะจตุปาริสุทธิศีล4ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะเป็นไปในปาติโมกขสังวรอินทริยสังวร อาชีวตะ ใช่ไหมคะอาชี อาชีวะนะคะคือศีลที่ประกอบในการอาชีพให้บริสุทธิ์และปัจจยสันนิสิตศีลนะคะศีล4ประการหรือเป็นไปในจารีตศีลหรือวารีตศีลนะคะเหล่านี้เราก็ระลึกได้ว่าสิ่งที่เราเห็นเหล่านี้ควรจะเป็นไปใน ธรรมะเหล่าใดเพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าพึงศึกษาก็คือสิกขานั้นตั้งแต่เริ่มศึกษาด้วยปริยัติสัทธรรม จำเอาไว้ น้อมใส่ใจ ปฏิบัติตามเห็นแล้วประมาณว่าเห็นท่านจึงขยายดังนี้ค่ะ เห็นประมาณว่าเห็นก็คือจักขุวิญญาณที่เห็นรูปในรูปก็คือสีในรูปทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่เป็นไปด้วยอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญานะคะเพราะตรงนี้เห็นแค่สีเท่านั้นเห็นไหมคะเป็นปรมัตถสัจจะ ที่ทรงแสดงเอาไว้นะคะ รูปที่เหลือจะเป็นเพียงอันเราเห็นด้วยวิญญาณที่เป็นไป ทางจักขุทวารนั้นเท่านั้นอีกอย่างหนึ่งอธิบายว่าการรู้แจ้งซึ่งรูปในรูปด้วยจักขุวิญญาณชื่อว่าเห็นรูปในรูปที่เห็น คำว่ามัตตาแปลว่าประมาณ
เสียงขาด
คะ
จาก
เสียงหายเหรอคะ เสียงหายหรือเปล่าคะ คะ แม่ส้ม ว่ายังไงเอ่ย อยู่ในไลน์หรือเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ได้ยินหรือเปล่าคะ ไม่สามารถเข้าถึงไลน์ได้ เดี๋ยวนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ
เสียง
ได้ยินแล้วยังคะ
ตอนนี้ได้ยินแล้ว
เมื่อกี้มัน
แต่เสียงมันขาดหา
ขาดเหรอคะ ตอนนี้ขาดอยู่หรือเปล่าคะ
ยอ่ะ
หรือ ชัดขึ้นแล้ว ชัดขึ้นแล้วยังคะ แม่ส้ม
ก็
ชัดแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ ชัดแล้วนะคะ
ตอนนี้ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
ดี ชัดแล้วค่ะ
ค่ะ คำว่ามัตตาแปลว่าประมาณนะคะ
ชัดแล้วค่ะ
คำว่ามัตตาแปลว่าประมาณ ประมาณแห่งรูปนี้ที่เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าทิฏฐมัตตา สักแต่ว่าเห็น คำว่าสักแต่ว่าเห็นนั้น จิตเป็นเพียงจักขุวิญญาณเท่านั้นค่ะ
ชัด แล้วนะคะ
นะคะ จะอธิบายไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ท่านอธิบายไว้ว่าจักขุวิญญาณย่อมไม่กำหนัด ไม่ขัดเคือง ไม่ลุ่มหลงในรูปที่มาปรากฏโดยประการใดฉันใด เราจักตั้งชวนจิตไว้โดยประการแห่งจักขุวิญญาณอย่างนี้ว่า ชวนจิตของเราจักเป็นเพียงจักขุวิญญาณเท่านั้น เพราะเว้นจากราคะ โทสะโมหะ หรือเว้นจากตัณหามานะและทิฏฐินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเห็น คำว่าเห็น มันบอกว่าไม่เสถียร คำว่าเห็นประมาณว่าเห็นในที่นี้เราต้อง ชัดเจนนะคะว่าคือชวนะ ไม่ว่าจะเป็นไปในปัญจทวารวิถีก็ตามนะคะ หรือมโนทวารวิถีก็ตามที่ ใกล้กับวิถีทางปัญจทวารนั้น ต้องไม่เป็นไปด้วยตัณหามานะและทิฏฐิ หรือไม่เป็นไปด้วยโลภะ โทสะและโมหะนั่นเองนะคะ นี้คือคำว่าประมาณนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง รูปที่เห็นด้วยจักขุวิญญาณ นะคะ ชื่อว่าทิฏฐะ ท่านจะแสดงในนัยยะที่นี้ก็คือจิตสามดวง คือสัมปติฉันนจิต สันตีรณจิต และโวทัพพนจิตที่เกิดขึ้นอย่างเดียวกัน นั้นหมายถึงว่าชวนะจะต้องเป็นเหมือนกับสัมปติฉันนจิต สันตีรณจิต และโวทัพพนจิต ซึ่งไม่มีโลภะเหตุโทสะเหตุและโมหะเหตุนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า ทิฏฐมัตตะนั้นเนี่ย สักแต่ว่าเห็น พึงทราบความในข้อนี้อย่างนี้ว่าจิตสามดวงนี้ย่อมไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงฉันใด เมื่อรูปมาปรากฏเราก็จะทำให้ชวนจิตเกิดขึ้นโดยประมาณสัมปติฉันนะสันติรณะและโวทัพพนะค่ะ นะคะ นี้คือคำว่าโดยประมาณ เพราะฉะนั้นในวิถีเหล่านี้นั้นเป็นเหมือนเพื่อนนะคะ สัมปติฉันนะเป็นญาติภายในบ้านที่ไม่มีโลภะโทสะโมหะเลย แล้วเจ้าชาวนะซึ่งเป็นแขกที่มาเยี่ยมเยียนจะมาทำกลาง เป็นไปด้วยโลภะโทสะและโมหะไม่ได้นะคะ นี้อีก คำพูดหนึ่งที่ท่านแสดงไว้ในหลักการตรงนี้ เพราะฉะนั้น ส่วนในเรื่องของสุตตัง นะคะ ในเรื่องของสุตตังก็โดยนัยยะเดียวกันก็คือสักแต่ว่าฟังและมุตตัง สักแต่ว่าทราบ มุตตังในที่นี้ก็คือที่เหลือนะคะ คือเห็นไปแล้วใช่ไหมคะ นะคะ ทิฏฐัง สุตตัง คือได้ยิน เพราะฉะนั้นมุตตังก็คือที่เหลือ คือ อะไรคะ คันธายตนะ รสายตนะ และโผฏฐัพพายตนะ พร้อมด้วยวิญญาณ นะคะ ซึ่งมีกลิ่นรสและโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ ก็ต้องให้เป็นอย่างเดียวกัน คือไม่เป็นไปด้วยตัณหามานะทิฏฐิ หรือไม่เป็นไปด้วยโลภะโทสะและโมหะ นะคะ เหมือนกับญาติที่อยู่ในเรือนตน คือสัมปติชนะสันติลนะ โวทวนะ โวทัพนะนะคะ ซึ่งจิตเหล่านี้ไม่มีอกุศลเหตุ คือโลภะโทสะและโมหะเหตุอยู่เลย แล้วชวนะซึ่งเป็นแขกที่มาเยี่ยมเยียนนั้น จะมากลางเป็นโลภะโทสะและโมหะไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น ท่านแสดงโดยย่อมากเลยใช่ไหมคะ ทิฏฐัง สุตตัง มุตตัง และวิญญาตัง นะคะ จงทำการศึกษาว่าเห็นประมาณว่าเห็น ได้ยินประมาณว่าได้ยิน และรู้ รวมทั้งวิญญาณ ประมาณว่ารู้นั่นเองค่ะ ท่านพระพาหิยะนั้นได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ แต่เริ่มจากพระโสดาบันไปจนถึงเป็นพระอรหันต์นะคะ ก็แสดงในเรื่องของวิญญาณนิดหนึ่ง เมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง วินิจฉัยดังต่อไปนี้ ชื่อว่าวิญญาตะได้แก่ อารมณ์ที่มโนทวาราวัชนะจิตรู้แจ้งแล้ว เมื่อรู้แจ้งอารมณ์นั้น ก็เป็นอันชื่อว่ามโนทวาราวัชนะจิต